สวัสดีค่ะ พบกับจุ๊บแจงจากมิตซูเตชอัมพรราชบุรีของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้แจงจะนำเสนอตัวรถยนต์ Mitsubishi Xpander 1.5 GT คันที่อยู่ด้านหลังของแจงนี้นะคะ ก่อนที่จะส่งมอบลูกค้าต้องนำรถมารีวิวก่อนค่ะ เดี๋ยวแจงจะพาไปดูว่ารถคันนี้แต่งอะไรกันบ้างให้กับลูกค้าเนาะไปดูกันเลยค่ะสำหรับเจ้า Xpander GT รุ่นนี้นะคะ เรามีการติดตั้งชุดแต่ง Nexter ให้กับทางลูกค้าด้วยนะคะ ก็ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ และนอกจากชุดแต่งที่เรามีการติดตั้งให้ลูกค้าแล้ว เรายังมีการติดตั้งชุดฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมเซ็นเซอร์เท้าให้กับลูกค้าอีกด้วยค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายอะไรอย่างนี้ เฮ้ยมันดีอ่ะ นอกจากจะแถมชุดแต่งรอบคัน และฝาท้ายไฟฟ้ายังมีแถมคิ้วกันสาด เบ้ามือจับ และด้ามมือจับให้ลูกค้าอีกด้วยของแถมอื่นๆอีกมากมาย สำหรับลูกค้าท่านไหนที่กำลังมีแผนจะออกรถนะคะ ก็อย่าลืมนึกถึงมิตซูเตชะพรแยกบางแพของเรานะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆ มอบให้กับลูกค้ามากมาย สุดท้ายนี้ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจมิตซูเตชะพรของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ